โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเพราะผมมา dislike forty แต่วันนี้เราอยู่ Toram Online นะครับ ก็จะมาพูดเรื่อง skill คาตานะที่ buff มา มัน buff อะไรบ้างนะครับ damage ขึ้นเยอะไหม แล้วมันเป็นยังไง มันดีขึ้นไหมนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าการปรับ balance ล่าสุดนะฮะซึ่งมันจะปรับทั้งหมดเอ่อสิบสี่ skill เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ skill main หลักเนี่ยจะเป็นของคาตานะซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพูดถึง skill คาตานะเพราะผมได้ลองใช้ลอง test หมดละโอเคก่อนจะรับชมคลิปนะฮะก็ฝาก Black Market ไปด้วยแล้วกันนะสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อสปิน่านะสั่งทำของนะซื้อรับปินนะ ไอ ดี สองร้อย off นะฮะเอาไปเปิดกาชากันให้หนำๆไปเลยนะฮะเป็น ไอ ดี เริ่มต้นเนาะมันก็จะมีสมุดรีอะไรมาให้ด้วยนะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันค่อนข้างที่จะมี damage ที่เพิ่มมากขึ้นค่อนข้างที่จะมากนะครับเอ่อแต่ถามว่า มันความเป็นคาตานะมันเปลี่ยนไปไหมนะสำหรับคาตานะเอจินะตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะมันยังคงเป็นตัวที่ตีมอนในระยะยาวอยู่ดีนะถ้าพูดถึงเรื่องของ burst สกุง skill อะไรนู่นนี่นั่นก็คงจะสู้สายอื่นๆไม่ได้อย่างดาบคู่หรือว่าพวกสายเอ่อดาบเวทนะบับเวทอะไรอย่างนี้เพราะนั่นเป็นการ spam skill เป็นก้อนที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องนะแต่สำหรับคาตานะที่เป็นตัวตอดบอสอะท่านผู้ชมนะมันยังคงเป็นตัวตอดบอสอยู่นะแต่ที่มันดีขึ้นมาก็คือว่า damage มันเพิ่มมากขึ้นและบาง skill เนี่ยเพิ่มอัตลักษณ์พิเศษให้กับตัวคาตานะนะครับมันเลยทำให้มันดูดีขึ้นมานะครับมันดูดีขึ้นมาแต่ก็นะอย่างที่บอกไปขั้นต้นว่ามันมันก็ยังพูดถึงเรื่อง ดี พี เอส ก็ยังคงสู้เขาไม่ได้เนื่องจากว่า ตัวเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะมันจะไปเก่งตอนหลังครับตอนแรกมันจะไม่เก่งนะครับมันจะไม่เก่งแต่ถามว่ามี damage ไหมก็มีใช้ได้นะครับ โอเคมาพูดถึง skill ที่มันปรับหลักๆนะของคาตานะเนาะมีอยู่ สามสี่ skill นะครับ มาดู skill แรกกันก่อนนะครับ มันต้องพูดถึง skill นี้ก่อนอันดับแรกนะครับเนื่องจากการริวเนี่ยมันมีอัตลักษณ์พิเศษในการแต่ละ stack ที่เราโจมตีไปจะมีการเพิ่มนะ stack ของการริวเทนเชขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้ skill ของเทนริวนะ stack ของมันนะครับมีผลทำให้ skill โมโมโนฟุ มันเพิ่ม damage มากขึ้นนะในทุก stack ที่สะสมไปนะครับตรงนี้เนาะ โมโมโนฟุโม <laughs> ใช่มันคือ skill คาตานะนะโมโมโนโนฟุเออนะครับมันคือ skill คาตานะทั้งหมดนะมันจะเพิ่ม damage ให้นั่นเองทำให้ เอ่อ skill เทนริวเนี่ยมันดัน damage ขึ้นมาได้มากเลยนะครับ นะซึ่งจะมีคำอธิบายเพิ่มตรงตรงนี้นะพลังของ <laughs> โมโนโนฟุนะฮะ skill จะเพิ่มขึ้นนะเมื่อ buff ของการเรียวทันเชเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะฮะเมื่อเปิดใช้งาน skill นะ buff ที่สะสมไว้ของการเรียวเทนเชนะทั้งหมดจะถูกใช้และคุณจะเข้าสู่สถานะลดความเสียหายในระหว่างสถานะนี้นะ การเพิ่มพลังของ skill คาตานะจะยังคงอยู่ในระดับที่สูงสุดนะครับ หมายความว่ายังไงนะหมายความว่าตอนที่เราใช้ Divide Slash หรือการ Ryudenshi เนี่ยนะครับ buff ข้างบนนะบนหัวของเราเนาะมันจะมีการนับถอยหลังนะครับอันนั้นอ่ะที่มันหมายถึงนะอยู่ในเขาเรียกว่า เราอยู่ใน passive ของการลดความเสียหาย เราจะโดน damage น้อยลงนะครับ ค่อนข้างที่จะมากอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างที่จะมากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ การ buff damage ของมันก็ยังคงอยู่นะในระยะเวลาที่มันลดลงนั่นนะแต่มันก็ไม่ได้มากนะน่าจะสิบวิมั้งนะครับประมาณนั้นซึ่งสรุปแล้วการริวรันเชมีผลพวงทำให้ skill ของสายคาตานะแรงขึ้นทั้งหมดนะครับนะต่อไปมาดูคาซึมิเซซึกะคาซึมิเซซึกะมีการ buff damage เพิ่มขึ้นนะอาจจะเนื่องด้วยของการริวด้วยแหละนะด้วยตัวของมันเองด้วยแหละนะฮะซึ่ง skill นี้ผมสามารถทำ damage ได้สูงสุด เอ่อ สี่ เอ็ม แล้วก็ดอกยิบย่อยอีกดอกก็ แปดร้อย เค ซึ่ง damage แม่งดีมากนะโคตรแรงเลยนะครับ แล้วก็ skill นี้ยังเพิ่มอัตลักษณ์พิเศษนะครับ มันจะเรียกว่าเพิ่มนะปรับปรุงอัตลักษณ์พิเศษก็คือในระหว่างที่เราใช้งานนะจะมีการลด damage เนี่ยซึ่งตัวเลขข้อมูลเชิงลึกเนี่ยจริงๆยังไม่ออกมาแต่เท่าที่ผม test ดูเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ที่หายไปเนาะก็สามารถลด damage ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม นะครับ dodge rate นะครับ dodge rate dodge rate ก็มีผลทำให้ skill เอ่อเทนริวแรงขึ้นนะ skill เทนริวก็คือ skill ที่เราสแปมใช้บ่อยๆนั่นแหละนะ dodge rate มีผลนะฮะ คือเมื่อมันเก็บ stack ห้าสิบ stack มันจะมีผลเพิ่ม damage ให้กับ เอ่อเทนริวโดยตรง ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเชิงลึกยังไม่ออกมานะ เดี๋ยวมันออกมาเมื่อไหร่ผมจะทำเป็นคลิป skill spotlight อีกทีหนึ่งอันนั้นจะบอกข้อมูลเชิงลึกเนาะในส่วนเนี้ยเอาไปเบื้องต้นกันละกันจะได้รู้ว่ามันมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ dodge rate มีผลเพิ่ม damage นะให้กับเทนริวนะเมื่อไต่ครบห้าสิบ stack นะฮะก็นานก็ถึงผมถึงบอกไปว่ามันเป็นตัวที่เก่งหลังๆอ่ะแรกๆมันไม่เก่งนะครับแต่เท่าที่มันเพิ่ม damage ออกมาให้ก็เล่นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ถามว่า burst มีไหมไม่มีนะมันเป็นสายที่ไม่มี skill burst อะนะครับ นะมันก็มีอยู่สี่ skill นะครับอีก skill หนึ่งก็คือเทนริวนะครับ เทนริวเนี่ยโดยปกติมันจะนับมันจะนับไอ้ pro rate นะ pro rate คือค่าความเคยชินเมื่อเราตีตี monster นะฮะน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละนะครับ ก็คือปกติมันจะนับแต่อัปเดต patch นี้มานะเทนริวมันจะไม่นับนะครับมันจะสามารถสแปมได้เรื่อยๆเลยนะครับมันจะไม่เกี่ยวพันอะไรกับ pro rate อีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น damage มันจะไม่ลดเมื่อเรา spam skill ใส่มันนั่นเองนะครับนี่ก็คือ skill ที่มันปรับแต่งมาคร่าวๆนะท่านผู้ชม ในส่วนของ คาตานะเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้นะครับมันเหมือนมันปรับมาน้อยนะปรับไม่กี่ skill นะแต่การปรับมาเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยมันเพิ่มผลให้กับ skill คาตานะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ damage ทะลักเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับ damage ทุกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปเนี้ยผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวคาตานะเอจินะครับคาตานะเอจิซึ่งทำ build เจาะร้อยมาเพราะฉะนั้น damage มันจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือว่าสำหรับผมนะที่เล่นสายคาตานะเอจิถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วนะครับในส่วนของสาย ที่เล่น deck อะนะสายลมกดสายตรงของคาตานะอันนั้นจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้นะครับน่าจะประมาณเท่าถึงสองเท่าเลยนะก็ลองไป test กันดูนะครับแต่สำหรับผมก็เล่นคาตานะ เอ ซี ต่อไปเพราะว่าต้องการการใช้งานด้วยนะครับไม่ต้องการแบบ มันตายฟื้นตายฟื้นอะไรเงี้ยนะครับผมรำคาญนะครับ โอเคนะนี่ก็เป็น skill คาตานะที่อัพมานะแบบคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวรอผมมีข้อมูลนะอะไรก่อนเดี๋ยวจะทำเป็นคลิป skill spotlight ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดมันมันมีประเด็นที่มันสำคัญนะมันเพิ่มเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวแรกตัวเลขในการ buff ของมันนะไอ้พวก เอ่อของการิวลันเชเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าหนึ่ง stack มันได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็ buff ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับก็ลองไปเล่นไปใช้กันดูนะครับมันก็ปรับมาประมาณนี้แหละนะมาเล่าแจ้งแถลงไขและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream นะครับ บ๊ายบายทุกคนนะฮะ